นี่เป็นความจริงที่พวกเราต้องเจอนะครับ นั่นก็คือ ตรวจโรคและเช็คโรคให้กับกบแบบเบื้องต้น โอ้ยใจเย็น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  นี่คือน้อนเบียดอ่าง แล้ววันนี้พวกเราจะมาตรวจโรคให้กับน้องเฮ้ย ใช่ป่ะวันนี้จะเป็นการตรวจด้วยตาเปล่านะครับผมหมายถึงการเช็คอาการนั่นเอง ว่าน้อนเนี่ยมีขาแดงมีตุ่มเล็กๆแดงๆตามตัวหรือเปล่านะครับผมเรียกว่ามาเช็คร่างกายกันหน่อย อึ๊บอึ๊บอึ๊บค่อยๆค่อยๆเอาค่อยๆอุ้ย ใจเย็นๆดิหรือว่าต้องเอาออกจากถ้วยวะ มันติดถ้วยอ๋อปกติมันตรวจได้อยู่นะอ่างก็นิ่งอยู่ดิอ่างรอบก่อนนะ ตรวจเดือนละครั้งเอง มาใจเย็นๆใจเย็นๆอึ๊บอึ๊บ กึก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 โอ้ มาขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้แทนแทนแทนและนี่ก็คือพุงของดอนเบียดอองโอ้ย พุงบักไงหนึ่งในช่วงนี้นะครับเราสามารถสังเกตตรงใต้ท้องใต้ขาได้เลยถ้าไม่มีปุ่มแดงๆหรือไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าผ่านเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีปุ่มหนองหรือมีรอยแดงๆที่เป็นเหมือนกับแผลอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะอันตรายก็ต้องไปหาหมอ แต่ผมมองดูโอ้ ใจเย็นใจเย็นอ่ะใจเย็น แต่ก็เท่าที่ผมมองดูเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรเลยก็ถือว่าโอ้ยอ่างเอ้ยโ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 อ้ยอ่ะใจเย็นๆใจเย็น ตรวจเดือนละครั้งเอง ใต้ท้องไม่มีอะไรเดี๋ยวเรามาเช็คใต้ขากันหน่อย กึกกึกกา ไม่มีแผลไม่มีตุ่มแดง ปุ้ยมาข้างนี้หน่อย โอ้ย มามือโอ้ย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 อ่างเอ้ยเท่าที่สังเกตดูนะครับ ผมคิดว่าผ่านนะเราเช็คแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเช็คบ่อยนะครับผมเช็คเดือนละครั้งพอหรือไม่ก็2 เดือนครั้งก็ได้ก็ถือว่าเป็นการเช็คสุขภาพกบไปในตัวแล้วกันนะครับผมนานๆทีนะเบียดอ่างจะได้ผืนธรรมชาติมันนอนผึ่งพุงแล้ววิดพุงให้คนดูเนี่ยเราเนี่ย <laughs> ก็เสร็จไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนสำหรับการเช็คโรคกบพื้นฐานก็เช็คด้วยตาเปล่านี่แหละเนาะ ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเก็บน้อนเบียดอ่างเข้าไปอยู่ในกล่องบ้าน ช่วงนี้ก็ต้องปล่อยให้น้องพักก่อนนะครับอย่าไปกวนน้องเยอะนะเดี๋ยวน้องจะเครียดเอา